สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเขยลาวไรเดอร์ครับวันนี้ สวัสดีเช้าอีกวันหนึงครับวันนี้เขยลาวนะฮะ มาเตรียมตัวไปทำพาสปอร์ตแล้วก็จะไปเอาใบเกณฑ์ทหารที่จังหวัดระยองวันนี้ เดินเอกสาร ยาวๆเลยครับผม เอกสารส่วนนี้ถ้าได้ครบแล้วก็จะได้ทำการยื่น ให้กับบริษัทนำเข้าไป ในกระทรวงต่างประเทศนะฮะ เป็นเบื้องต้นก่อนตอนนี้ก็เวลาประมาณ 6 โมงเช้ารีบออกจากบ้านนะครับ บ้านบางแสนไปทำพาสปอร์ตที่กรุงสุนพัทยา นี่เรากำลังเดินทางไปมุ่งหน้าสู่พัทยาครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงพัทยาเหนือแล้วครับกรุงสุนพัทยาอยู่พัทยาใต้นะครับตอนนี้ เข้าพัทยาเหนือเพื่อวิ่งริมชายหาดแล้วก็วนกลับมาว่าถนนในพัทยาเนี่ย วิ่งด้วยวันเวย์ครับผมเราต้องดูเส้นทางนี้คือยามเช้า ตอนเช้าประมาณ 6:54ครับ จากบางแสนมาถึงนี่ วิ่งมาเรื่อยๆครับผมอันนี้คือห้างแฮปปี้นอนเซ็นทรัลนะครับ21พาเพื่อนๆคนลาวชาวไทยแล้วก็มาดูบรรยากาศยามเช้าเมืองพัทยาครับเมืองปกครองพิเศษครับผมเมืองเศรษฐกิจเป็นเมืองที่ไม่หลับไม่นอน เขยลาวมาวิ่งแท็กซี่วิ่งโบอยู่ที่อยู่เรื่อยๆครับเสาร์อาทิตย์ยามค่ำคืนนะ ก็เลยเอาบรรยากาศเช้าๆมาฝากว่าพัทยานี่ก็ เป็นเมืองที่ชาวต่างชาติอยู่เยอะมาก นี่คือห้างแฮปปี้นอล21นะครับ แล้วก็ดูบรรยากาศยามเช้ากันไปเรื่อยๆครับ วงเวียนน้ำพุครับก็เลี้ยวซ้ายเพื่อจะลงไปในชายหาด เพื่อไป วันเวไปถึงพัทยาใต้ครับ บรรยากาศยามเช้าสดใสครับ พาเพื่อนๆมาชมมาเที่ยว เมืองพัทยาครับ ตอนนี้ก็มาทำพาสปอร์ตที่กรุงสุนพัทยาต่อพาสปอร์ตครับ10 ปีครับจาก5 ปีเป็น10 ปี อันนี้ก็ถึงชายหาดนะฮะชายหาดพัทยาที่ชายหาดพัทยาเหนือครับ บรรยากาศยามเช้า สดชื่นครับ เอามาฝากมาชมกัน ฝาก FC ครับพัทยาซิตี้เห็นป้ายไกลๆไม่รู้เนี่ยพัทยาซิตี้ครับ ก็ ฝนตกหนักครับเมื่อคืน พวกใบไม้ต้นตาลต้นมะพร้าวร่วงเป็นแถวเลยฮะ พนักงานก็ทำกันแต่เช้าเลย ฝากมาชมกันครับ เป็นเพื่อนกันครับวันนี้เขยลาวมาคนเดียวครับเพราะว่า สาวลาวใต้ไปช่วยน้อง ขายของที่ร้านส้มตำที่อยู่ตลาดน้ำมนต์นะช่วง สายๆครับช่วยกันมาช่วงนี้ ทำยอดครับเก็บตังค์กลับบ้าน จะต้องซื้อของฝากแม่ฝากพ่อญาติพี่น้องเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ค่าเดินทางกันครับผม สงสัยจะตกหนักนะเมื่อคืนนะทรายเต็มในท้องถนน เนี่ยบรรยากาศยามเช้าแต่กลางคืนก็จะมีแบบนี้นะฮะแสงสีเสียงนี่เพียบ นี่นะครับให้พี่น้องชาวลาวดูบรรยากาศเมืองพัทยายามเช้านะครับช่วง6 โมงกว่าๆนะ แต่เมื่อคืนฝนตกหนักจริงครับชลบุรี ทรายนี่ไหลมาเพียบเลยครับเต็มท้องถนน เช้าก็จะมีชาวต่างชาติมาวิ่งกันเพียบเลยนะ แปลว่าลมแรงกิ่งไม้หัก เทศกิจก็มาดูแต่เช้า นี่คือเมืองพัทยานะครับช่วงนี้ จะเข้าช่วงมรสุมแล้วเริ่มจะมีฝนเกือบ ทุกอาทิตย์แล้ว นะครับ เช้าบรรยากาศ เหมือนไมอามี่ อเมริกาไงไม่รู้เลยบรรยากาศยามเช้าก็จะมีคนออกมาเต้นมาออกกำลังกายกัน ตอนนี้ก็มาอยู่ตรงถึงพัทยากลางแล้วครับ อันนี้พัทยากลางนะฮะ โอ้ลมแรงมากเลย แต่ว่าลมแรงมาก ส่วนที่เป็นภูเขานู้นน่ะเขาเรียกว่าแหลมบาลีไฮครับผมถ้าหลังเขาไปก็จะเป็นชายหาด จอมเทียนครับถ้าวันไหนผม วิ่งโบก็จะ รีวิวบรรยากาศทางโน้นให้ดูนะ อันนี้ก็สถานีโรงพักเมืองพัทยา กงสุลอยู่หลังเนี้ยหลังเซ็นทรัลที่นี่อะแต่ว่าเราต้องไปวนกลับรถ เนี่ยหลังเซ็นทรัลพัทยาใต้ นะฮะลมอยู่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งนู้นนะแต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์มาก็สะดวกครับแต่วันนี้ผมวิ่งไกลครับต้องวิ่งไประยองต่ออีก ห่างจากพัทยาประมาณ70 กิโล เห็นบรรยากาศไหมครับ นี่ครับเมืองพัทยาของแท้เลยครับปัจจุบันเลยนะวันนี้ ก็ยังมีชาวต่างชาติเริ่มเข้ามา เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วครับเพราะว่าประเทศเริ่มเปิด บางคนอาจจะเห็นตอนแสงสีเสียงนะฮะ แสงสีเสียงแต่ว่า จุดด้านหน้าเนี่ยฮะคำว่าพัทยาซิตี้นี่คือเป็นจุดท่าเรือขึ้นไปเกาะล้าน นะฮะเรือจะขึ้นไปเกาะล้านกันนะครับ ส่วนด้านหน้าเขียนว่า Walking Street นี่คือจุดสถานบันเทิง ของเมืองพัทยาครับ ที่เขาเที่ยวกันเยอะๆนะผมก็มาส่ง ชาวต่างชาติที่นี่บ่อยครับจะจอดด้านหน้าแล้วก็ให้เขาเดินเข้าไป แต่กลางคืนจะสวยมากครับ นี่คือ Walking Street เปิดแล้วนะครับ ช่วงนี้กำลังทำท่อทำทางเป็นเมืองทำท่อทำทาง ยังไม่เรียบร้อยเห็นมาก็ทำตลอด <laughs> สงสัยยังไม่เข้ารูปเข้ารอยครับ ตอนนี้ผมก็ วนรถและวนไปทางที่อเวนิว ที่สถานกงสุลพัทยา ตั้งอยู่นะครับ นี่คือพัทยาใต้ด้านหน้าก็จะเป็นวัดชัยมงคล นี่ก็เรียกว่าแยกวัดชัยมงคลครับ อากาศยามเช้า ที่นี่ต่างชาติเยอะจริงครับ ตอนนี้ก็วิ่งมาอเวนิวสถานที่ที่กงสุลพัทยา สำนักงานตั้งอยู่นี่นะครับเป็นห้างเล็กๆครับอยู่ชั้น3เวียนมาครับมันวิ่งเป็นวันเวแล้วก็จะเวียนมาเส้น2พัทยาสาย2เดี๋ยวผมก็ต้องหาที่จอดรถก่อนไม่รู้จะมีหรือเปล่าไม่ได้มาแต่เช้าแล้วแน่ ที่นี่แหละครับที่ของอเวนิว เดี๋ยวไปหาที่จอดรถกันครับ โอเคเจอที่จอดรถแล้ว ต้องมาแต่เช้าครับเดี๋ยวไม่ทันวันนั้นผมมาทำเอกสารบางส่วนแล้วก็แวะเข้ามาดู วันหนึ่งรับอยู่ประมาณ 500-600 คิว ไม่เกิน 11 โมงก็ เต็มแล้วครับ วันนี้คือเราต้องรีบมาแต่เช้าเลยเพราะว่าจะได้เดินทางไประยองต่อ Living Avenue ครับกงสุลพัทยาครับนี่ขนาด6 โมง 7 โมงนะฮะ ชั้น 3คนยังมาเริ่มเต็มข้างหน้าเป็นแถวเลยเห็นไหมครับ เดี๋ยวต้องรีบขึ้นไป ตอนนี้ก็ทำการกรอกรายละเอียดครับเป็นการต่อพาสปอร์ต10 ปีนะ นี่คือพาสปอร์ตไทยนะครับ ก็ข้อมูลต่างๆนะฮะก็ถ้าต่ออาจจะง่ายหน่อยไม่เสียเวลามากแต่ว่า น่าจะรอนานมากเพราะผมมาเช้านี้ก็น่าไม่ต่ำกว่า น่าจะ100 คิวแล้วครับอันนี้ผมอยู่ห้างอเวนิวครับที่กงสุล ไทยตั้งอยู่ที่นี่นะพัทยาโซนภาคตะวันออกครับส่วนใหญ่ก็จะมาทำกันที่นี่ นะครับผม เดี๋ยวเรา ต้องรอเวลาในการเข้าไปทำนะน่าจะนานอยู่ครับอันนี้ก็ เบื้องต้นให้เพื่อนๆได้ดูนะได้รับทราบโอเคครับไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ ช่วงนี้7 โมงกว่า ก็แน่นแต่เช้าครับ ชั้น 3 อเวนิว ตอนนี้ก็รอคิวครับ ผมมารอตั้งแต่เช้าได้คิวที่ 48 เขาก็จะคัดเป็นแบบ ต่อแล้วก็ทำใหม่อะแต่ว่าต่อแถวเมื่อเช้า100 กว่าคน เขาก็จะแยกแผนกอะ ตอนนี้ก็ทำเอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอเขาส่งไปที่บ้านทางไปรษณีย์นะ 1,540 บาทครับผม10 ปี นี่ก็พาสปอร์ตเก่านะครับ ก็ใช้เวลาทำประมาณ ชั่วโมงนิดๆครับ มาช้าก็ได้กลับเร็วครับนี่ก็บรรยากาศ นี่ก็จ่ายเงินที่จ่ายเงินครับถ่ายรูปด้านอยู่ด้านในนะก็เสร็จแล้วก็ เวลาก็จะเดินทางไประยองต่อครับผม ตอนนี้ถ้าคนมาสายก็จะต่อคิวงี้ครับ ยาวมากเลย ตอนนี้ผมก็ทำเอกสารเสร็จครับเดี๋ยวมากินกาแฟ คาปูชิโน่ที่อเมซอนครับแต่จะเดินทางไปที่ระยองต่อนะครับ ตอนนี้อยู่อเมซอนอเวนิวพัทยานะ เขาเรียกคาปูชิโน่เย็นแล้วเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวก็ดื่มกาแฟครับอันนี้คาปูชิโน่เย็นเขยลาวชอบกินครับ เดี๋ยวไปที่ลาวก็จะไปถึงกาแฟดาวข้างบนยอดเขาเลยที่เคยไปอยู่นี่ก็ใช้ส่วนลดครับ ไม่ได้เขยลาวไม่ได้เวอร์นะเป็นคนประหยัดเติมน้ำมันบ่อยอ่ะอันนี้ก็100 แต้ม100 แต้มลดไป20 บาทจาก 60 บาทหรือ40นะฮะเอาส่วนลดแรกตอนนี้ผมก็ทำเอกสารพาสปอร์ตเสร็จแล้วนะครับ เห็นด้านหลังไหมครับคนเพียบเลยชั้น 3นะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวผมก็ ขอขอบคุณนะครับ FC ที่กดติดตามให้ช่องเขยลาวไรเดอร์นะครับแล้วก็ยังให้กำลังใจ กันอยู่เสมอนะฮะ ผมก็เดี๋ยวนี้พาชมบรรยากาศ ด้านหลังนะครับตอนนี้ อาศัยว่ามาตอนเช้า ก็ เสร็จประมาณ9 โมงกว่า <laughs> ออกจากบ้านมาตี 5 กว่าๆครับ9 โมงกว่าก็จะเดินทางไประยองไปเอา ใบเกณฑ์ทหาร ที่ผมเกณฑ์ทหารที่จังหวัดระยองแล้วก็จะเดินทางไปต่อ ตอนนี้ก็ เสร็จภารกิจหนึ่งอย่างก็ส่งเอกสารให้ทางบริษัทเขยลาวฝั่งโขงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะขึ้นกรุงเทพอีกทีนึง ตอนนี้ก็ขอขอบคุณ FC นะ อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจช่องเขยลาวไรเดอร์นะด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีเด้อ